เมนูต่อไป เฮามาเฮ็ดลาบหมูทอดกินกับทอดใบบักมี่ครับ เฮ็ดแบบใดไปเบิ่งกันเลยครับ วัตถุดิบมี หมูเนื้อแดงครับหั่นเป็นชิ้นแล้วครับ มีผักชี หอมเปรย์บักนาวสะระแหน่หอมแดงครับแล้วก็พริกแห้งไว้ทอดครับ ใบบักมี่ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาหมักหมูครับ ใส่เกลือจักหน่อยครับ แป้งโกกีครับ ใส่จักหน่อยครับ ขยำครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทอดใบบักมี่ครับ ตามด้วยพริกแห้งครับ ใบบักมี่ทอดแล้วจะเป็นหน้าตาแนวนี้ครับ เราก็เอาไปโรยรสดีจักหน่อยครับ ตอนต่อไปเราก็มาทอดหมูครับเอาหมูลงเลยครับ ทอดไฟร้อนๆครับทอดไปเรื่อยๆครับ พอหมูทอดสุกแล้วครับเราก็ตักออกไปสะเด็ดน้ำมันออกครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาลาบหมูครับ หมูทอดประมาณซ้ำนี้เลยครับ ใส่พริกลงไปเลยครับ ข้าวคั่วครับ ปลาครับ บักนาวครับ ผงนัวครับ แล้วก็คนคนคนเลยครับ เอาก็มาใส่ผักครับใส่ลงไปเลยครับสะระแหน่ครับ หอมแดงหั่นครับ หอมเปรย์ครับ ต้นหอมครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือลาบหมูทอดกินกับใบบักหมี่ทอดครับ
ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลก์กดซับตะไคร้ให้ผมแหน่เด้อ